สวัสดี FC และสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่เลือกซื้อรถจากช่องทางของเราครับ วันนี้หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในเว็บออนไลน์ตอนนี้นะครับ กับ Camry 2.0G หน้าใหม่ ปี 16 สวยๆครับ เลขไมล์ประมาณ170,000กว่ากิโล แต่สภาพป้ายแดงมากๆครับ วันนี้ราคาเขาหายไปเยอะเลย และเป็นราคาที่ถูกที่สุดในตลาดออนไลน์ตอนนี้นะครับ กับ 529,000 บาทเพื่อนๆ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้สีดำสวยๆเลยนะครับ เป็นเครื่อง 2.0 ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ แล้วก็แรงมากๆเลยนะฮะภายนอกภายในล้อแม็กต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือการเบียดแต่อย่างใดนะครับ สวยๆเลยนะครับ Camry นะครับเป็นรถยอดนิยม รถสไตล์หรูหราผู้บริหารครับ วันนี้เราได้ตัวหน้าใหม่นะครับสวยๆ ปี 16 ครับเพิ่งมานะครับผมเบาะใสๆครีมครีมสวยๆเลยนะครับ โอ้โห รีบเลยนะครับ ใครที่มองหาหน้าใหม่ๆ gen ใหม่ๆอยู่นะครับ Minor Change นะครับ ตัวนี้รีบเลยนะครับ 529,000 บาทเท่านั้นนะครับ อย่ารอช้าครับ ใครที่บอกว่าราคาแพงนะครับ ไม่จริงเลยนะครับ คุณไปเลือกเลย คุณไปหาเลยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สมาชิกครับ ผมเลยรีบนำมาให้กับทุกท่านที่กำลังรอคอย Camry 2.0G ตัวหน้าใหม่ปี 16 ครับ ไมล์น้อยๆครับ ราคาคุ้มค่าคุ้มค่า 529,000 บาทเพื่อนๆ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษก 088 584 5375 ครับ 088 584 5375 ครับ รบกวนแอดไลน์ด่วนๆครับ อย่ารอช้าติดจองแน่เลยนะครับ เพราะมันไม่มีแล้วตอนนี้